สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ 29 มกราคม 2559 ราคาทองคำเมื่อวานเริ่มเห็นแรงเทขายทำกำไรหลังจากที่ปรับตัวขึ้นแรงติดต่อกัน 3 วันนะคะเราก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,130 ดอลลาร์นะคะ ราคาทองคำตอบรับประเด็น การที่เฟดนะคะยังไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งที่ผ่านมานะคะวันพุธที่ผ่านมาก็ยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ราคาทองคำนะคะเมื่อวานปิดตลาดนะคะที่ 1,114 ดอลลาร์ลดลงไป 5.2 ดอลลาร์นะคะเงินดอลลาร์ ยังอ่อนค่าลงแต่ว่าไม่ได้ช่วยหนุนราคาทองคำเท่าไหร่นะคะเมื่อวานนี้สหรัฐอเมริกาเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนธันวาคมนะคะลดลง 5.1% ลดลงมากกว่าที่อาจคาดการณ์ว่าจะลดลงแค่ 0.6% นะคะจากเดือนพฤศจิกายนไม่เปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าตัวเลขตัวหนึ่งดีนะคะก็คือจำนวน ผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์นะคะตัวเลขเนี้ยลดลงนะจากขึ้นไปแตะนะคะสูงสุดในรอบ 6 เดือนในครั้งที่แล้วนะคะเหลือตอนนี้เหลือ 278,000 รายนะคะลดลงไป 16,000 ราย ตัวเลขลดลงมากกว่าที่อาจคาดการไว้นะคะว่าจะออกมา 281,000 ราย ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกายังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผย GDP ไตรมาส 4 ซึ่งเป็นประมาณการครั้งแรกนะคะตลาดประเมินว่าน่าจะขยายตัว 0.8% นะคะจากที่ไตรมาส 3 เนี่ยขยายตัว 2% นะคะตรงนี้ส่งสัญญาณแล้วว่า เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะอาจจะเริ่มชะลอตัวลงได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงนะคะเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะเดือนมกราคมนะคะของมหาวิทยาลัยมิชิแกนตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเล็กน้อยนะคะจาก 93.3 ในเดือนพฤศจิกายนนะคะเหลือ 93.1 นะคะดูแล้วตัวเลข เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะก็ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะน่าจะส่งผลบวกกับราคาทองคำนะราคาทองคำ ยังมีแนวต้านสำคัญนะคะ 1,130 ดอลลาร์นะคะ คิดว่าคืนนี้ราคาทองคำอาจจะฟื้นตัวนะคะเราก็อาจจะไปแตะแนวต้าน 1,130 ดอลลาร์แต่คิดว่ายังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,110 ดอลลาร์แล้วก็ 1,100 ดอลลาร์ถ้วนๆค่ะ กลยุทธ์การลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะปรับฐานลงมา 1,110 ดอลลาร์ 1,100 ดอลลาร์เข้าซื้อได้นะคะจุดตัดขาดทุน 1,090 ดอลลาร์ นะคะปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ 1,030 ดอลลาร์นะคะจะประมาณ 1,125 1,130 ดอลลาร์ขายทำกำไรออกมานะคะ รวมทั้งอาจจะเปิด Short นะคะเปิดซื้อขายเก็งกำไรที่แนวต้าน 1,130 ดอลลาร์นะคะจุดตัดขาดทุนฝั่งขาย 1,140 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวผันผวนทีเดียวนะคะก็เคลื่อนไหวในแดนบวกแดนลบสลับกันไปในช่วงเช้าแต่ว่าช่วงบ่ายมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะหุ้นกลุ่มพลังงานนำตลาดขึ้นมานะคะเพราะว่าราคาน้ำมัน มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะคะหลังจากที่กลุ่มผู้ผลิตน้ำมันนะคะก็คุยกันว่าอาจจะมีการลดปริมาณการผลิตนะคะเพื่อที่จะลดปริมาณ supply ที่ล้นตลาดนะตอนนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะนักลงทุนรายย่อยเป็นกลุ่มเดียวที่ซื้อสุทธิเข้ามาในตลาดหุ้นไทยนะคะปริมาณก็คือไม่เยอะเท่าไหร่197 ล้านบาทนะคะแรงเทขายมาจากนักลงทุนสถาบันนะคะขายสุทธิ120 ล้านบาทนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิออกมาเหมือนกันแต่ว่าแค่เล็กน้อยนะคะแค่ 3.91 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX นะคะนักลงทุนต่างประเทศมียอดซื้อสุทธิใน SET50 Index Future นะคะประมาณซื้อสุทธิ 4,594 สัญญานะคะสัญญาเดือน H นะคะก็ปรับตัวขึ้นนะคะ เข้าใกล้นะคะปรับตัวขึ้นนะคะหลังจากที่ลงไปที่ใกล้ๆแนวรับ 780 จุดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะวันนี้มีแนวโน้ม น่าจะฟื้นตัวได้ต่อนะคะเพราะฉะนั้นปรับฐานลงมานะคะ790 ถึง 795 จุดเข้าซื้อได้นะคะเราก็ มีแนวต้านที่ 812 ถึง 815 จุดนะคะแล้วก็ 823 จุดนะคะก็ มองว่าปัจจัยในประเทศเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องการลงทุนของโครงการภาครัฐ นะคะที่น่าจะช่วยสนับสนุนให้เศรษฐกิจในปีนี้ นะคะก็ยังคงน่าจะเติบโตดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะส่วนประเด็นที่ต้องติดตามนะคะว่าช่วงกลางวันนะคะก็ช่วงเช้าถึงกลางวันก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะต้องดูว่าเขาจะมีส่งสัญญาณที่จะอัดฉีดนะคะมาตรการ QE มากขึ้นหรือเปล่าถ้ามีก็จะส่งผลบวกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระวังนะคะว่าวันจันทร์อาจจะมีแรงเทขายนะคะเพราะว่าถ้าเกิด GDP สหรัฐอเมริกาไตรมาส 4 ออกมาไม่ดี นะคะ มันก็ระวังนะคะว่าถ้าเกิดซื้อไว้นะคะช่วงบ่ายๆก็จะขายทำกำไรออกมานะคะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ TPI Polene Future Major Future นะคะ TPI Polene Future ราคาหุ้น TPI Polene อ่อนตัวลงสู่แนวรับ2บาท20 สตางค์นะคะแล้วก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะคะทรงตัวที่ระดับปิดของวันพุธนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาหุ้นทางเทคนิคมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวได้ต่อนะคะเปิดสาซื้อเก็งกำไรได้นะคะแนวรับให้ไว้ที่2บาท20 สตางค์แล้วก็2บาทถ้วนค่ะ นะคะแล้วก็แนวต้านนะคะให้ไว้ที่2บาท32สตางค์ถึง2บาท34สตางค์ค่ะ เมเจอร์ฟิวเจอร์นะคะราคาหุ้นเมเจอร์ ปรับตัวลงติดต่อกันหลายวันนะคะแล้วก็ภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคกลับมาทิศทางการอ่อนตัวลงนะคะระยะสั้นราคาหุ้นปรับตัวลงมามากนะคะวันเมื่อวานนี้สามารถฟื้นตัวขึ้นมาปิดที่แนวต้านระยะสั้น 29 บาทได้นะคะ มองว่าราคาหุ้นเมเจอร์มีโอกาสฟื้นตัวกลับไปที่ 30 บาทแล้วก็ 31 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ